เราสามารถอัปเกรดวิดีโอไลฟ์ของกล้อง Web Cam จากคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่อัปเกรดจากกล้องโทรศัพท์มือถือ มาเป็นคุณภาพของงานวิดีโอขั้นสุดในการไลฟ์ด้วยกล้องของ Nikon และวันนี้เราจะมาคุยกันถึงการนำเอากล้อง Nikon Z มาใช้ในการไลฟ์กันครับ Nikon ได้พัฒนา Webcam Utility เพื่อให้เราใช้กล้องถ่ายภาพเป็น Web Cam สำหรับการไลฟ์ออนไลน์ เมื่อมีการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ด้วย USB กล้องที่ support ได้แก่ Nikon Z Series ทุกรุ่น และกล้อง Nikon DSLR บางรุ่น เช่น D3500 D5500 D7500 D750 และ D850 อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมประกอบด้วย 1. กล้อง Nikon ที่สนับสนุนการทำงานของ Web Utility 2. เลนส์ Nikon แนะนำใช้เลนส์ช่วง 24-50 มม ซึ่งระยะที่พี่นันชอบใช้เป็นประจำก็คือระยะ 35 มม ครับ 3. สายเชื่อมต่อ USB เข้ากับคอมพิวเตอร์ เช่นกล้อง Nikon Z5 ใช้สาย USB-C ครับ ซึ่งกล้องแต่ละรุ่นนั้นจะใช้สายแตกต่างกันไป ให้เช็ครายละเอียดในคู่มือนะครับ 4. เนื่องจาก Webcam Utility นั้นจะดึงเฉพาะสัญญาณภาพจากกล้อง ดังนั้นเราจึงต้องเตรียมไมโครโฟนนะครับไว้ด้วย ซึ่งอาจจะเป็นไมโครโฟนบนคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่ไมโครโฟนภายนอกก็ได้ครับ 5. เพื่อการปรับกล้องให้เหมาะสม เราอาจจะต้องเตรียมขาตั้งกล้องและหัวบอลเพื่อจัดมุมถ่ายภาพได้สะดวกขึ้นครับ 6. จัดมุมถ่ายภาพให้มีแสงสว่างเพียงพอ อาจจะเป็นแสงจากหน้าต่าง หรือแสงจากไฟต่อเนื่อง เช่นโคมไฟ ที่เหลือเพียงแค่ดาวน์โหลดและติดตั้ง Webcam Utility จากเว็บไซต์ของ Nikon ซึ่งมีทั้งเวอร์ชัน Mac และ PC ภายหลังการติดตั้งเสร็จจะไม่มีshortcut ติดตั้งบนเดสก์ท็อปนะ แต่มันฝังตัวเพื่อทำงานโดยอัตโนมัติในเครื่องคอมเรียบร้อยแล้วครับ ให้รีสตาร์ทเครื่องคอมพิวเตอร์ จากนั้นเมื่อเราตั้งค่ากล้องและเชื่อมต่อด้วยสาย USB โปรแกรม Web Conference เช่น Zoom Microsoft Teams Google Meet รวมถึงแอปที่สนับสนุน Virtual Cam ก็จะมีตัวเลือกให้ใช้กล้อง Nikon Web Utility สำหรับการไลฟ์ได้แล้วครับ โดยจะมีขนาดภาพของวิดีโอแบบ XGA หรือขนาด 1024 x 768 พิกเซลครับ สิ่งที่ควรรู้เพิ่มเติมในการใช้ Web Utility กับกล้อง Nikon ควรตั้งค่ากล้องให้แล้วเสร็จก่อนเชื่อมต่อผ่าน USB เข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ เพื่อควบคุมแสงให้นิ่ง แนะนำใช้โหมด Manual โดยเลือก Speed Shutter 1/50 ถึง 1/60 วินาที รูรับแสงที่เหมาะสมคือ f 2.8 ถึง 4.0 ปรับค่า ISO และ White Balance ที่เหมาะสมกับสภาพแสงในห้องครับ ไม่แนะนำให้ใช้แบบ auto นะ เลือกระบบโฟกัสแบบ Full Time Auto Focus และพื้นที่โฟกัส Wide Area Auto Focus แบบ Large เพื่อให้เราสามารถเลือกพื้นที่ที่ต้องการโฟกัสแบบเฉพาะเจาะจง หรือเลือก Auto Area Auto Focus แบบปกติ หรือสำหรับบุคคลครับ เพราะกล้องบางรุ่นนั้นจะมีโหมดนี้โดยเฉพาะ เพื่อให้กล้องเลือกพื้นที่แบบอัตโนมัติอย่างต่อเนื่อง เมื่อตั้งกล้องบนขาตั้งกล้องก็อย่าลืมปิดกันสั่นโดยกดปุ่ม I แล้วเลือก Vibration Reduction เป็น Off ครับ ปรับกล้องเป็นโหมดวิดีโอ และเข้าไปที่ Custom Setting Menu หมวด C Timers ครับ และเลือก C3 Power Off Delay เลือก Standby Timer แบบ Infinity การตั้งค่าตรงนี้ทำให้กล้องไม่ดับระหว่างที่เราไลฟ์ผ่าน Webcam Utility ครับ แต่ระวังนะ เมื่อทำงานเสร็จอย่าลืมปิดกล้องเชียว เพราะกล้องจะไม่ดับเองจนกว่าเราจะปิดกล้องครับ ดังนั้นหากเลิกใช้ Web Cam แนะนำให้คืนค่านี้กลับไปเป็นค่าเดิมครับ ปกติผมปรับ Picture Control แบบ Flat แต่หากอยากให้ภาพวิดีโอเก๋ๆนะครับ ลองปรับ Picture Control อื่นๆ บนตัวกล้องดูครับ มีหลากหลายแบบให้เลือก ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มเสมอก่อนเริ่มไลฟ์ แบตก้อนหนึ่งยิงได้ยาวๆประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งครับ แต่หากเราต้องการไลฟ์นานกว่านั้น อาจต้องสำรองแบตอีกก้อนหนึ่ง หรือไม่งั้นก็อาจจะต้องซื้ออุปกรณ์เสริม เช่น grip ที่สามารถใส่แบตได้ 2 ก้อน หรือ EH5 และ EH5B AC adapter เพื่อใช้ไฟบ้านสำหรับการไลฟ์เป็นต้นครับ กล้อง Nikon C5 C6 II และ C7 II ให้เปิดการชาร์จไฟผ่าน USB ไว้ด้วยนะครับ โดยไปที่ Setup Menu เลือก USB Power Delivery เป็น On ซึ่งจะช่วยลดการใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลงระหว่างการไลฟ์ครับ อย่าลืมเช็คเรื่องการ delay เสียง เพราะภาพวิดีโอและเสียงนั้นจะมาจากคนละอุปกรณ์กัน ดังนั้นถ้าเกิดการ delay ของเสียง ให้ลองเข้าไปตั้งค่า Mic Delay นะครับในโปรแกรมที่เราไลฟ์เพิ่มเติมนะ คราวนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วครับ เราจะประชุมออนไลน์ไลฟ์คอนเทนต์ดีๆ หรือขายของออนไลน์ ก็หล่อสวยด้วย Nikon Web Utility กันทั่วหน้า พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ